เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews
พูดถึงเรื่องต่างประเทศค่ะคุณผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้เลยว่าแต่ละประเทศเนี่ยนะเขาก็จะมีโควิดเป็นสายพันธุ์ของประเทศตัวเองที่โด่งดังมากๆค่ะนั่นก็คือโควิดสายพันธุ์อินเดียที่หลายๆคนพูดแล้วรู้สึกกลัวเพราะว่าสายพันธุ์อินเดียเนี่ยแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วรวมไปถึงค่ะเชื้อค่อนข้างรุนแรงและอีกหนึ่งประเทศที่หลายๆคนก็กลัวเหมือนกันนั่นก็คือโควิดสายพันธุ์แอฟริกาซึ่งเขาบอกแบบนี้เลยนะสองสายพันธุ์นี้น่ากลัวมากๆอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ตอนนี้ค่ะก็มีการพูดถึงกันเยอะมากๆนั่นคือสายพันธุ์อังกฤษ
เฮ้ย อืม
สายพันธุ์อังกฤษสายพันธุ์อินเดียและสายพันธุ์แอฟริกาใต้สามสายพันธุ์นี้ถูกพูดถึงและมีชื่อเสียงที่โด่งดังมากๆโดยเฉพาะชาวโลกบอกว่าไม่อยากอยู่ใกล้กับ3ประเทศนี้เลยไม่อยากอยู่ใกล้กับไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์พวกนี้เลยแต่ล่าสุดค่ะสาธารณสุขอังกฤษเขามีการแถลงข่าวบอกว่าได้พบผู้ติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 109 รายเร่งสำรวจเลยนะเขาบอกว่าเป็นสายพันธุ์ไทย
ฮะ
ประเทศไทยมีโควิดสายพันธุ์เป็นของตัวเองแล้วค่ะคุณผู้ชมขาเขาบอกว่าหลายหลายคนค่อนข้างกังวลอย่างมากสำหรับในประเทศไทยเนี่ยคงไม่มีการระบาดจนเป็นสายพันธุ์ไทยไปส่งออกต่างประเทศขนาดนั้นนะคะสำนักงานสาธารณสุขของอังกฤษได้มีการแถลงว่าพบโควิด
อืม
-19 สายพันธุ์ที่เขาเรียกว่ากลายพันธุ์ชนิดใหม่ที่มาจากประเทศไทยมีการตั้งชื่อไว้ชัดเจนเลยนะรวมไปถึงเขาบอกแบบนี้เลยค่ะว่าตอนนี้ตรวจพบผู้ติดเชื้อในอังกฤษแล้ว 109 รายส่วนสายพันธุ์นี้พบครั้งแรกในประเทศไทยในผู้ที่เดินทางจากอียิปต์และยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ถึงสายพันธุ์นี้ทำให้อาการรุนแรงมากขึ้นหรือทำให้วัคซีนนี้ถูกลดประสิทธิภาพลงหรือไม่อ่ะต้องบอกแบบนี้ตอนนี้เนี่ยหลายๆคนก็คือกังวลกันสายพันธุ์ไทยจะไประบาดที่อังกฤษจริงหรือไม่หรือว่าสายพันธุ์ไทยกำลังจะแจ้งเกิดว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ชาวโลกกลัวหรืออย่างไรนะเขาบอกแบบนี้เลยทางการไทยเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะให้ทางอังกฤษเนี่ยช่วยชี้แจงด้วย
อืม เออพูดดี
เพราะตอนนี้ยังตรวจสอบไม่ได้ว่าสายพันธุ์ไทยเนี่ยมันรุนแรงหรือไม่รุนแรงแล้วมาจริงหรือเปล่าหรือว่าไประบาดที่ประเทศคุณแล้วอย่างไร
ๆอืม
เพราะต้นตอ มันคำว่าไทยแลนด์ต้นตอคือคำว่าประเทศไทยถ้ามีชื่อสายพันธุ์ไทยแลนด์คนจะกลัวประเทศไทยในทันทีวอนอังกฤษค่ะช่วยชี้แจงในเรื่องนี้ด้วย
ใช่ใช่พูดดีๆไม่งั้นตีปากนะเพราะว่าคือผู้ป่วยที่ติดโควิดแล้วเดินทางจากประเทศไทยนั่นไม่ได้หมายความว่าจะเป็นสายพันธุ์ไทย
จริง
บางทีเนี่ยต้องไปดูที่มาเลยนะครับว่าไอ้สายพันธุ์พวกนี้เนี่ยมันมาจากไหนกันแน่อย่างที่คนไทยที่เราติดเนี่ยมีทั้งสายพันธุ์ที่มาจากอังกฤษจริงๆหรือสายพันธุ์จากอินเดียที่มันมาทางภาคใต้ของประเทศไทยเพราะเราเอามาอีกทีนึงจากมาเลเซีย
ใช่
หรือสายพันธุ์
แอฟริกาใต
แอฟริกาใต้อย่างเงี้ยที่เราเจอกันเหล่านี้นะครับมันเกิดขึ้นได้แต่ว่าไอ้สายพันธุ์ไทยเนี่ยคนไทยเราเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันแล้วก็คือมันจะกลายเป็น
้ ใช่
ตราบาปนะ
จริง
มันจะเป็นตัวที่ทำให้ความน่าเชื่อถือของประเทศไทยเนี่ยป่นปี้แล้วก็ทำให้สถานการณ์ที่สมมติมันน่ากลัวระดับหนึ่งเนี่ยพอมันมีสายพันธุ์ไทยเนี่ยมันจะกลายเป็นเบอร์ร้อยขึ้นไปทันทีเลย
จริง
คนทั่วโลกเขาไม่รู้หรอกว่าที่ประเทศไทยเป็นยังไงแต่ว่าเฮ้ยสายพันธุ์ไทยเหรอเฮ้ยอยู่มาจากประเทศไทยเฮ้ยอยู่เป็นคนไทยไอ้สายพันธุ์เดียวกันเลยอย่างเงี้ยใครได้ยินใครก็กลัวทั้งนั้นแหละ
จริง คือต้องบอกนี้เขาบอกว่าตรวจพบนะผู้เดินทางจากอียิปต์ทำไมไม่เป็นสายพันธุ์อียิปต์ล่ะมาเป็นสายพันธุ์ไทยได้อย่างไรนะคะหลายๆคนก็กังขาตรงนี้ด้วยรวมไปถึงอินเดียเนี่ยเขาก็ออกมาบอกชัดเจนว่าอย่าใช้คำว่าสายพันธุ์อินเดียอีกต่อไป
อืม ถูก เออ
ให้ใช้เป็นชื่ออื่นไปแทนนะห้ามใช้ชื่อประเทศห้ามใช้ชื่อทวีปใดๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรื่องนี้รอทางอังกฤษมาชี้แจงอีกรอบหนึ่งแต่อีกหนึ่งเรื่องค่ะหลายๆคนค่อนข้างเป็นห่วงอย่างมากสำหรับการจัดกีฬาโอลิมปิกโตเกียวเกมค่ะที่จะจัดขึ้นในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้เขาบอกว่าเลื่อนมาเป็นเวลา1ปีแล้วนะยังไงก็แล้วแต่ต้องมีการจัดกีฬาโอลิมปิกนี้นะคะเรียกว่าโอลิมปิกในฤดูร้อนค่ะ การนำพาซึ่งกีฬาการแข่งขันกีฬาอาจจะนำพาซึ่งหายนะก็เป็นได้อาจจะมีการระบาดโควิด -19 ในระลอก 2 ระลอก 3 และระลอก 4 ก็เป็นได้เขาบอกแบบนี้เลยค่ะเจ้าหน้าที่ของญี่ปุ่นรวมไปถึงผู้จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ค่ะต่างให้คำมั่นว่าการแข่งขันกีฬาโตเกียวโอลิมปิกจะเดินหน้าต่อไปแม้ภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นโดยห้ามผู้ชมต่างชาติเข้าชมการแข่งขันนั่นหมายความว่าก็แข่งไปสิ ไม่ต้องไปเชียร์ให้คนญี่ปุ่นเนี่ยนั่งเชียร์กันไปนะคะและตัดสินใจว่าจะอนุญาตให้ประชาชนในประเทศสามารถเข้าชมได้หรือไม่เนี่ยเดี๋ยวรอเพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยเขาจะมีการแถลงการออกมาอีกรอบหนึ่งอย่างไรก็ตามค่ะเขาก็อดกังวลไม่ได้เพราะเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนักกีฬาที่จะต้องเดินทางเข้าประเทศอังกฤษเนี่ยนะอย่างน้อยเนี่ยต้องมีการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
เออ
-19 แล้วซึ่งปัจจุบันคนญี่ปุ่น เขาบอกว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยนะเพิ่งฉีดไปเพียงแค่ 5% เอง
ยังน้อยอยู่เลยเขาก็เลยจะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลัสเตอร์โอลิมปิก
ฉีดน้อยมาก
เพราะว่ามันอยู่ตรงนั้นเนี่ยนักกีฬาแข่งกีฬากันหรือว่าคนที่ไปเชียร์กีฬากันเนี่ยนะครับมันก็จะไปรวมตัวกันจำนวนมากเอาแต่ว่าถ้าแข่งกีฬาแล้วคนดูน้อยหรือคนไม่ได้เข้าไปดูเลยเนี่ยเสียงเชียร์มันคือกำลังใจ
ค่ะ ใช่
มันคือสีสันของกีฬามันทำให้นักกีฬาเนี่ยพยายามทุ่มเทอย่างเต็มที่เพราะว่าแบกธงชาติไว้บนหน้าผากของตัวเอง
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดจะจัดกีฬาแบบ New Normal ไม่มีคนเชียร์เลยเนี่ยเพื่อที่จะป้องกันเรื่องโควิดก็มันจะสนุกไหมอ่ะสนุกไหมหรือว่า
เปิด sound เสียงปรบมือเปิด sound เสียงกรี๊ดอย่างล่าสุดเรามีโอกาสได้ดูวอลเลย์บอล
เออ
ก็สนุกนะก็สนุกเพราะเราดูนักกีฬาเราดูกีฬาให้มันสนุกถามว่าถ้าเราได้เข้าไปอยู่ในบรรยากาศนั้นจะสนุกเพิ่มขึ้นไหมสนุกเพิ่มขึ้นแต่ก็ต้องเข้าใจในมาตรการการป้องกันโควิด -19
เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MayaHotNews